สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
ับ
พี่น้องแฟนครับสุขุมสุขคนครับมื้อนี้พยายามมามีครับมากินข้าวอยู่ไฮอยู่หน้าครับมื้อนี้ครับเมนูยังเนี่ยเชฟโบ
ว่ามีต้มปลาบ่ มีอันอันนี้อันอันใดเลยนี่
ฮะ
ลาบบ่
ลาบปลา ลาบปลาลาบปลาหลายคนครับพี่น้องครับตุ้มหุ้มกันลาบปลาลาบปลาต้มปลาทีมงานทีมงานทีมงาน
อื้อหือ
เสียโบครับเสียเติ้ลเสียเติ้ล
ครับ
หลายคนครับเสียกักอ๋อโตเฟรมจังหน่อยจังไปทางนั้น
แล้วดีแล้ววะ
เอา
แล้วถึงถึงถึงมองแล้ว
เอาบ่อันนี้บ่
เอาโอเคโอเค
นี่มองว่างไว้บ่
มาเดินกินเขา
อันนี้ละ
มาเลยครับกินเขา
กินเขากินเขาเขาขึ้นเหงื่อยังหน่อย
กินข้าวนะครับ หอยครับ
เอาต้มปลาไม่ถึงนั่น ทั้งนี้วะเอายื้อเอายื้อเอา เดี๋ยวเดี๋ยวพักพักติวบ้านเฮาครับ พักติวบ้านเฮา อ้าวบ่เห็นหนุ่มญี่ปุ่นเลยบ้านนี้เครียดซะเนาะบ่เห็นหนุ่มญี่ปุ่นบ้านที่นี่ฮะ
เห็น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 
เอา
ได้เข้าแล้วละเข้าบาทแรกก็พอแล้ว
ยับกันจังเลย
<laughs> สิบ่ได้กินเด้งับเอากันหลายก็ได้
เอ๊ะ ตำยังก่อนนั่นตำมั่ว ตำมั่วพี่น้องเอาหน่อไม้ก็มี หน่อไม้ได้เยอะได้นี่ หน่อไม้ครับ พี่น้องจะบ่ฮู้ว่าอีหยังนี่ ปูขี้ปลา ปูขี้ปลาพี่น้องครับ โอ้มีเอฟเฟกต์ความมาธรรมดาว่ะ
กินบ่ปากบ่เว้าได้บาดนี้
เอายัง อืม สองคู่กันนี่บ่ เอาครับบ่ปากเลยเว้ย
ปากอยู่ไหนหิว
ห่อน เฮ้ย จะสอนหรือเปล่า
ไหนอ่ะ
คู่กันหรือเปล่า ตำหูไปไหน ตำหงตำหงกันยังก่อนเฮ้ยบ่
เฮ้ยมัน
ฮะ
คายเครื่องไปแล้ว
ให้เครื่องบ่
อืม
อืมเห็นแล้ว
มันลอยไปนำอากาศแล้ว
มาแต่เก่าโมงเช้าพี่น้องครับ
หอยครับเดียว
อืม อืม บูเคยป่าแซ่บตัวเนาะ
หอยครับ
เอาแม่น่ะรับปลานี่
โอ้มันธรรมดาเลยแสบเลยนะ
นี่ฮะ
อืม
อืมอืม คนเลย
วางบ่วง
มันเหนื่อยเลยเขาก่อนมันก่อนจ้ะ
ขอผมเลย บักหลายนี่
คือกัน
กินแต่นี่หาแรงก็บ่เบิดเด้
บ่เรื่องกัน
ยังไงเนี่ย
ผักติ้ว นี่ผักนี่โอ้พี่น้องครับ นี่ผักอีสานบ้านเฮากินได้ อันนี้ก็ บ่จืดบ่จางนี่ก็ หึ
อันนี้ผู้ใดก็เป็นคนเฮ็ดนี่
ผมแล้ว
เซฟทางใด
หึ
ไปเรียนรู้วิชามาจากไส อืม ได้การอยู่เดะน่ะ
แสบเลย
เข้าท่าอยู่ แต่ว่าเทื่อหน้าก็เปลี่ยนคนนะ
<laughs> บ่ครับ
ครับผม
เอาไปปรุงบ่ครับบ่ปรุง
เอาไหมครับ
อืม
เบาคาสันครับนี่
ไปครับ โอ้ไปหาเขาสั่นเลย
นะครับ
มันบุลลีกันวะ
อื ม เอาจะรอ
เออ
เด้อ พวกนางเขาได้กับเรา
ลาจิบครับ
อืม ออกกำลังกาย ออกกำลังกายไป
เสือ
แซ่บๆพี่น้อง
น่ะต้มปลามันคือบ่ร้อน
เนื้อครับ
หาต้มปลาเย็นล่ะ
ถึงอยู่ข้างในไม่ถึง
ครับ
อืม
เออ
เลือกไปได้ อืม
ครับแซ่บขนาดนี้
ยำมากลางหมดเลย
ว่าทำมา
อืมเข้ากลางด้วย ฮะ
เอากินกันทำไม
อืมนี่อืม นี่ละอืม เอาต้มปลาบัดสดบัด ยื้อเอาบัด
ผู้ใดนะมาเสือ
หนองมันจิ
เพื่อนเสือมานำ
อืม
ไอ้การเด้อเออนั่นแหละไอ้การอืม
อืมมีแต่ฝูงบินต่ำบัดนี้ น้ำหยังน้ำต้ม
ไปได้ตำหุงบ่ผ่านมาตำหุง
ร้านค้าครับ
ตำหุง บ่ผ่านนำ
แซ่บครับแซ่บแซ่บครับ
ฮะ
ว่าบ่ผ่านยังไงบ่
อืมเออ
แต่ไปห้อยคือว่าบ่
อืม
ไข่ปลาคาเวียร์
บ่จืดบ่จางบ่เค็ม แล้วก็บ่แซ่บบ่
บ่แซ่บ <laughs> เปลี่ยนเชฟใหม่ดีกว่า เว้าเล่นซื่อๆนะได้การของเพิ่นอยู่
อืม ส่วนบ้าน
เขาเฮ็ดไปเรื่อยนะ
ฮะ
เฮ็ดไปเรื่อยเหมือนกัน
<laughs> น้ำใหม่บ่ครับ อยู่นั่นนี่ บานเครื่องน้ำใหม่น้ำใหม่อยู่
ถนัดคั่วเด้บ่
หน่อไม้ครับ
บ่บ่ถนัดปรุง
บ่บ่
บาทจังหนึ่งก็เว่าบ่เฮ้ย บางเดียว
ครับ
โอ้เอาจนน้ำบ่ทัน
นะเวลากินผมบ่เว้าเนี่ย
โอ้หอยนี่คือ กับบักก็ให้ เอฟเฟกต์นี่เกิดขึ้นเองทางธรรมชาติเลยพี่น้อง
ธรรมศาสตร์ได้อีก
เกิดเองทางธรรมชาติได้เนี่ย มาหอนขวดมอมๆหรอครับ
มาดังบางใดหั่น
หอนต้นนายทั้งหลัง
อืมโอเคเลย
ได้การอยู่
อืม
อืม
หั่นทอดตะไคร้จักหน่อยนะ ตะไคร้ซะอีกนะมีแต่มีตะไคร้
ต้องให้เมียง
อืม นี่ลองพักอันนี้มานี่นี่ลองเบิ่งนี่นี่นี่ ก็ลาบปลาเนี่ย
เขาเอิ้นว่าผักหยังนี่
อืม
ไม่
โรน่าบักเดียว
อ่า
เยี่ยมมึง ครับ เออ
มามามา
บ่ได้ตัวกินดอกนา
เอายังมาต้น
จักล้านหาลางเทื่อกินเข้าไปแล้วซักบบๆมาเฮ็ดแนวใด
ด้ว ยต้มคือไก่โลนะกับซักบุบนั่น
ไก่ว่างั้นนี่ก็บ่ทันนั่นเหยอยู่
<laughs> ต้มต้มต้ม เฮ้ย ปานนั้นคั่วเก่งคั่วเก่งขึ้นมา
นี่บ่เราคุยเอาจั่งซี้เลยบ่
โอ้ย
ไปอยู่พู้นโดนเฮ็ดบ่เป็นเดะ
อืม ทำไมครับ
เกิดบ่ได้มาก็เป็นคนญี่ปุ่นบ่
อืม
เอาไปใช้ญี่ปุ่นฟังกันดีละ
บ่มีบ่เมียญี่ปุ่นโลดน่ะ
อืม
อีคืออีไต้นั่นแหล้ว
อืม
ภาษาญี่ปุ่น
อืม
<laughs> ฮ้วยบ่แม่นว่าสิขี้คุยเดะ
อ้าว คือบ่สดน้ำเนี่ยเป็นไงวะเนี่ยหรือบือกันบ่เยี่ยม
สดดังนี้เด้อ
ฮะบ่เทิงบ่เรื่องเนี่ย
เออมันมันสดหม้องมันอยู่ไกลนะ
มันเข้มบ่เรื่องเนี่ยตัวนี้คือสดเอาสดเอาเทียม
มันนัวกว่า
หึ
ตัวนี้นัวเลิก
มันก็มักนัวเลิก
มังเดียวพี่
กินหอยก่อน
โอ้ย
แนวมัก
หูแนวนี่ซื่อๆแต่ตำหุ่งแล้วมาพออย่างเดียวพอ
อืม
อืม
อีเนาะ
เวลากระจันทิศแบบ
เวลามันน้อย
เออก็เที่ยงคืนคนละ
หืม โอ้ไป
<laughs>
แต่มื้อนั้นบ่ได้เฮ็ดมานั่งซื่อซื่อยังบ่ายสองครึ่งเนาะ
อืม พอดี อ้าวชี้เมืองหัวมันนี่ ต้องกูหมั่งหัวเจ้าคนเลยว่ะ ครับ
กินบ่เป็นครับ
โอ้ย ปากเบาๆได้บานเบาท็อปไม่จีรีเลย
มันแซ่บเด้
เพราะนั้นผสมเนี่ยนะ
อร่อยมากครับ
อืม
มิดบ่แม่นเป่าสากเนาะบัดนี้กินปลานี่ลงไปกินในน้ำคือจั่งลงไปกินในน้ำนี่
อืม อิ่มเลย อืม มุดเอาบ่
มุด <laughs> เว้าบ่ได้บัดนี้
เออ เบ้ออยู่ห้องเพิ่นเบ้อ อืม ก็โม่แล้วสิฟังบ่เวลาเว้าน่ะ
ครับทีบว่าซั่น
เฮ้ย
พอเปิดกล้องปั๊บว่าแม่นซัตดาวน์โลด
อ่า ว้ายมิดจะดีครับ
ผมเป็นคนดี
อืม
<laughs>
ผู้สาวนี่ฮู้ความจริงเลยนะว่าบ่าวท็อปเป็นแนวใด อู้ขี้ปลาพี่น้องครับ
ผมเป็นคนดีครับ
นี่ครับ อู้ขี้ปลาพี่น้องเห็นไว้ว่าอู้ขี้ปลาแซ่บซำใดโอ้ อืม
ดังบ่ดังนะไอ้ทรงหยดไล่ลงมาแล่น
ฮะ
อยู่ใต้
ความจะสื่อสารหมดเลย
แล่นอ้อมตึกสี่ชั้น
บ่
เสียงดังหลายเด้
ไผล่ะ
เนี่ยนี่
พ่อครับ ไอ้นี่นี่
หมดนะครับนี่เนี่ยครับบางเดี๋ยวนี้ครับอืมเบิดห้องแล้วครับเหมือนนะ
โอ้ ย ฮะ <laughs> อืม
คือผมไม่ได้คุยแบบนั้นคือผมนั่งเขียนงานอยู่ แม่นแล้วเนาะเขาเป็นคนดีดีเนาะ หมายผมเป็นคนดี
อืม มื้อเช้าก็เข้าแถวบ่ทัน แถวบ่เข้า บ่ แถวบ่เข้าจักลุกนั่งบ่ครับ อืมแถวบ่เข้า
ขาดีตัวเอง
ขาดิดไปเอง ไปหาดิ แซ่บๆพี่น้องกินนำกันครับลาบปลา ความทีมงาน มันให้อยู่หน้าคือเขา นี่คือผักติ๋วบ้านเฮาครับพี่น้องครับ ผักติ๋วบ้านเฮางามงามผักปลอดสารพิษครับเป็นฉีดยายังเนาะ อืม อันว่าผักกับบ่ได้ฉีดยาพี่น้องครับอยู่นี่ครับอีสานบ้านเฮาบ่ได้ฉีดยาจักอันครับ เพราะว่า เป็นบ่ได้ฉีดครับพี่น้องครับเพิ่นหดเอา
อันได้ครับ
ก็ว่าไปเนาะ <laughs> ก็คือบ่ว่าไปเก็บมาอยู่ ไร่อยู่นาไป
ฮะ
เอาละครับ
เฮ้ย
อิ่มครับ
ว่า เบากักเบากัก
ดื่มไหม ให้ปาล์มสู่ต่อครับ
ว่า มันจะมีแห้งเตะบอลหมดแล้ว หืม
ได้ไปได้ไป เดี๋ยวยังจะอยู่ปวดขาสิตาย
หืม หลอดงามขาได้หมดแล้ว
เจ็บขาบ่เห็น แรงออกแล้วครับ ข้ามไปเอามาหาละ
โอ้ แซ่บๆพี่น้องครับ กินข้าวอยู่ไฮ่อยู่นา
พี่ซ่ากินข้าวเบิดติ๊บ
อืม บ่ได้บอกทางนั้นโอ้ยข้าวเบิดจะบ่เป็นลูกดอกเว้ยซั่นพี่ โอ้ยบ่ท่วงกัน อืม
ก็บ่ว่าเนาะ
มามา
ข้าวเต็มติ๊บมื้อนี้นะ
เอามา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  โฮมครับตุ่มโฮมตุ่มโฮมตุ่มโฮมย้ายออกย้ายออกแล้วบัดนี้ <laughs> ย้ายออกย้ายออกแล้ว แซ่บครับ อืม
ฮ้วยผมมามื้อนั้นคือจั่งบ่มีฝูงบินต่ำ
อืม
บัดบ่าวเฒ่า อั่น มาหลำ อั่น หลังบ่าวเฒ่าหั้นเต็มทีบอยู่ มันมากับบ่าวเฒ่าไอ้นี่
<laughs> นั่นบ่
ไปเห็นคลิปไหนก็มีแต่แมงวันบินมั่งมั่งอยู่เนาะ <laughs>
<laughs> อืม แซ่บแซ่บคือเก่า
แซ่บครับไข่ปลา
อืม สูตรเสียกักมันเนี่ยเสียกักมันเนี่ยปรุงสู่กิน อืมไข่ปลาเสียกักปรุงสู่กินพี่น้องครับ แซ่บ น้องใหม่ก็โอ้เสียดาย เอามา บ่ผ่านบ่ต้องอย่าง
โอ้ยกินจนสิเบิดแล้วนะ
อืม
ขออนุญาตอิ่มครับ
อ้าว ว่าติดเหรอ เอา <laughs> นับยังไงเฮา ถอยออกถอยออกได้ยังนี่ จักแซ่บบ่แซ่บลูกน้องยังนี่ โอ้ย
อาหารแบบนี้ผมไม่เคยกินที่อเมริกาเลยครับ
ฮะ
เมการมันมีครับเนี่ย
เป็นอะไร
เมื่ออเมริกาผมกินแต่บดสเต็กกับแฮมเบอร์เกอร์
กินอะไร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 ก่อน
เนื้อเอไฟ
ฮะ
เนื้อแบบกินเข้าไปแล้วละลายในปาก
แซ่บครับ ทีมงานนี่อาหารกับเขายังหลายเด้พี่น้องครับลูกคอนครับพี่น้องครับอายผู้สาวว่าเรื่องไหนวะ
เดี๋ยวเขาล้างกล่อง
ฮะ ครับแซ่บครับดึงเสียบวชไปไหน โซ่เห็นเบิดได้บัด
อืม
อืม
อันใด
อืม
โอ้คันเบิดนี่ก็บ่ไหวแล้วเนาะ
<laughs>
บ่แม่นบ่าวเฒ่าเดะยัดใส่ยัดใส่
เออเราแซ่บเอา
กินช้างบ่เหลือกินเสือบ่อิ่มว่าซั่น
ของแท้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 
โอ้ยได้การ
อืม
เนี่ยมันคือเอาตักไก่แท้
อะไรบ่ถึงยับสี่บ่
มาแล้วว่าหั้นโยกไก่โพด
นี่ครับ โอ้เอฟเฟกต์ข้างหลังมีพร้อม
อู้ลืมเสีย
อืม การนี่เนาะ
มันมีหลายแนวโพด
อืม
เลือกกินบาดนี้
อืม
อืม
ให้สู้กินแซ่บๆพี่น้องครับ อืมผมเขาหลังแรกเต็มโตเลย ครับเนี่ยครับเนี่ย เล็กหน่อยกินปลาไหลน้อยหน่อยเนาะ
แม่น บ่แม่นเขาเป็น
ฮะ
ไปกินมาก่อนหรอบ่ ท้องบ่ว่างเนาะ
อืม
กินลงไปมันก็อิ่มแล้ว ต้องให้ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
แม่น
อืม ไปบินมาแล้ว
โอ้ยฝนสิตกตัวนี้ ครึ้มมาครึ้มมาแล้ว
โอ้ยพี่น้องครับ แซ่บ มากครับกันครับ อาหารอีสานบ้านเรากินแบบนี้แหละ ลาบปลา ใช่ครับเสียพันครับเสียญี่ปุ่นครับห้างจากญี่ปุ่น
มาหลายคนเหลืออยู่สองคนบาดนี้ <laughs> ได้นั่งเว้านำกันสองคนเนาะ
ฝากแม่ก่อนเด้อกันฝากยางก่อนเด้อฝาก โอ้แซ่บพี่น้องครับทำกันก็เสียบัว กลับไปรอบนี้สิไปเอาเมียญี่ปุ่นมาครับเราเนี่ย
คิดอยู่จักสิได้บ่ได้ล่ะอยากได้คือกัน
ไปเอาเมียญี่ปุ่นครับพี่น้องครับ กลับรอบนี้สิไปเอาเมียญี่ปุ่นดันไปดันเสียโบครับพี่น้องครับ
คันได้เมียญี่ปุ่นก็โก้แล้วรุ่น
เฮ้ย แซ่บเลยครับ เอา ฝากพี่น้องแฟนคลับสุขุมสุขคนครับกดติดตามกดแชร์กดไลค์พยายามมีความทีมงานครับ มื้อนี้เมนูลาบปลาต้มปลาตำบักฮวง อูไข่ปลาเนาะ
แม่นครับ
ในเมนูปลาครับวันนี้ครับพี่น้องครับเมนูปลา สำหรับคลิปคลิปนี้ครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ